ถ้าไปตลาดใหญ่ก็จะเป็นแบบว่ากล้วยที่เป็นสีเขียวอะค่ะ ที่ยังไม่สุกเทีย แต่ว่าฉันต้องการใช้วันนี้ ก็เลยไม่มีนะ ก็เลยบอกกล่าวเล่าสิบ วันนี้ก็ <laughs> อยู่กับเด็กน้อยนะจ๊ะ ไหนเลยวันนี้ก็ เลาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทักทายนะคะ วันนี้ยังไม่ได้เป็น มีอยู่ร้านนึง แต่ว่าราคาค่อนข้างสูงยุพาก็เลยแบบไม่ได้รับมา คือสูงไปนะคะ บอกกล่าวเล่าสิบวันนี้ ถ้าไปตลาดใหญ่ก็จะเป็นแบบว่ากล้วยที่เป็นสีเขียวอะค่ะ ที่ยังไม่สุกเทีย แต่ว่าฉันต้องการใช้วันนี้ ก็เลย ฮัลโหล พูด say bye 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 ก่อน bye bye เอา ฮัลโหล พูด say bye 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 ก่อน bye bye เอามีอยู่ร้านนึง แต่ว่าราคาค่อนข้างสูงยุพาก็เลยแบบไม่ได้รับมา คือสูงไปนะคะ บอกกล่าวเล่าสิบวันนี้ว่าชีวิตประจำวันเป็นยังไงบ้าง เอ็นดู ค่อยๆกินค่ะ เวลากินห้ามพูดไหมคะ หนูทานอร่อยไหมคะลูก ไหนหนูตอบสิ หนูตอบสิ อร่อยไหมคะ พูด เพราะจะติดคอ เข้าใจไหมคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทักทายนะคะ วันนี้ยังไม่ได้เป็น เด็กน้อยทาน อร่อยไหมคะลูก โซดาอร่อย ถ้าไปตลาดใหญ่ก็จะเป็นแบบว่ากล้วยที่เป็นสีเขียวอะค่ะ ที่ยังไม่สุกเทีย แต่ว่าฉันต้องการใช้วันนี้ ก็เลย วันนี้ก็คึกคืน ทั้งวัน อยู่ด้วยกัน กับเด็กคนนี้
นี่
ใช่ ออกไปข้างนอกหากล้วยไม่ได้ เธอฉันไม่อยากจะเชื่อเลยอะ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย ฉันหากล้วยสุกไม่ได้ เส้นก๋วยเตี๋ยวค่ะ หนูเอาส้อม โซดาหนูต้องเอาส้อมตักค่ะลูก เพราะว่าตอนเช้าก็ไม่ได้ไปให้ดูชมวิวบรรยากาศท้องทุ่งมีอยู่ร้านนึงแต่ว่าราคาค่อนข้างสูงยุพาก็เลยแบบไม่ได้รับมา คือสูงไปนะคะ บอกเก่าเล่า10วันนี้ ถ้าไปตลาดใหญ่ก็จะเป็นแบบว่ากล้วยที่เป็นสีเขียวอะค่ะ ที่ยังไม่สุกเทียแต่ว่าฉันต้องการใช้วันนี้ ก็เลยไหมคะ หนูทานอร่อยไหมคะลูก ไหนหนูตอบสิ หนูตอบสิ อร่อยไหมคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทักทายนะคะ วันนี้ยังไม่ได้เป็นมีอยู่ร้านนึงแต่ว่าราคาค่อนข้างสูงยุพาก็เลยแบบไม่ได้รับมา คือสูงไปนะคะ บอกเก่าเล่า10วันนี้ เด็กน้อยทาน อร่อยไหมคะลูก โซดาอร่อย ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณที่ส่งกำลังใจดีๆให้นะ เด็กน้อยทาน อร่อยไหมคะลูก โซดาอร่อย
กะ
นะคะ ทักทาย วิถีชีวิตประจำวันนะคะ วันนี้ไม่ได้ออกไปไหนเลยตอนเช้า เพราะว่าตอนเช้าก็ไม่ได้ไป ให้ดูชมวิวบรรยากาศท้องทุ่ง เพราะว่าตอนเช้าก็ไม่ได้ไป ให้ดูชมวิวบรรยากาศท้องทุ่ง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทักทายนะคะ วันนี้ยังไม่ได้เป็นย่าเลย เพราะว่า ตอนเช้าก็วันนี้มัวแต่ไปเลาะหาแต่กล้วยหาไม่ได้ หาไม่ได้จริงๆ คือกล้วยสุกอะแต่ คือเขาก็มีแหละ มีอยู่เจ้าหนึ่งแต่ว่าราคาค่อนข้างสูง ฉันก็เลยแบบไม่ได้เอามา คือสูงจริงๆ พูด เพราะจะติดคอ เข้าใจไหมคะ ไหมคะ หนูทานอร่อยไหมคะลูก ไหนหนูตอบสิ หนูตอบสิ อร่อยไหมคะ
จ้าแม่
อ่ะ ค่อยๆกิน โซดาต้องกัดด้วย ไม่เอาเหรอคะ กัดนิดนึง ไม่มีนะ ก็เลยบอกกล่าวเล่า10วันนี้ก็ อยู่กับเด็กน้อยนะจ๊ะ เพราะว่าตอนเช้าก็ไม่ได้ไป ให้ดูชมวิวบรรยากาศท้องทุ่ง คือเขาก็มีแหละ มีอยู่เจ้าหนึ่งแต่ว่าราคาค่อนข้างสูง ฉันก็เลยแบบไม่ได้เอามา คือสูงจริงๆ เส้นก๋วยเตี๋ยวค่ะ หนูเอาส้อม โซดาหนูต้องเอาส้อมตักค่ะลูก ไม่มีนะ ก็เลยบอกกล่าวเล่าสิบ วันนี้ก็ อยู่กับเด็กน้อยนะจ๊ะ ไม่มีนะ ก็เลยบอกกล่าวเล่าสิบ วันนี้ก็ อยู่กับเด็กน้อยนะจ๊ะ คือเขาก็มีแหละ มีอยู่เจ้าหนึ่งแต่ว่าราคาค่อนข้างสูง ฉันก็เลยแบบไม่ได้เอามา คือสูงจริงๆ ถ้าไปตลาดใหญ่ก็จะเป็นแบบว่ากล้วยที่เป็นสีเขียวอะค่ะ ที่ยังไม่สุกเทีย แต่ว่าฉันต้องการใช้วันนี้ ก็เลยไหมคะ หนูทานอร่อยไหมคะลูก ไหนหนูตอบสิ หนูตอบสิ อร่อยไหมคะ ว่าชีวิตประจำวันเป็นยังไงบ้าง เอ็นดู ค่อยๆกินค่ะ เวลากินห้ามพูด เส้นเล็กแห้ง อาหารมื้อเช้า ของเด็กน้อย ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณที่ส่งกำลังใจดีๆให้นะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทักทายนะคะ วันนี้ยังไม่ได้เป็นย่าเลย เพราะว่า ตอนเช้าก็วันนี้มัวแต่ไปเลาะหาแต่กล้วยหาไม่ได้ หาไม่ได้จริงๆ คือกล้วยสุกอะแต่พูด เพราะจะติดคอ เข้าใจไหมคะ ออกไปข้างนอกหากล้วยไม่ได้ เธอฉันไม่อยากจะเชื่อเลยอะ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย ฉันหากล้วยสุกไม่ได้ ฮัลโหล พูด say bye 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 ก่อน bye bye เอา ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณที่ส่งกำลังใจดีๆให้นะคะ ขอบคุณมากมายเลยนะคะ Say bye bye Say bye bye Say bye bye ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณที่ส่งกำลังใจดีๆให้นะ เด็กน้อยทัน อร่อยไหมคะลูก โซดาอร่อย นะคะ ทักทาย วิถีชีวิตประจำวันนะคะ วันนี้ไม่ได้ออกไปไหนเลยตอนเช้าค่ะ ขอบคุณมากมายเลยนะคะ Say bye bye Say bye bye Say bye bye ไม่มีนะ ก็เลยบอกกล่าวเล่าสิบ วันนี้ก็ อยู่กับเด็กน้อยนะจ๊ะ พูด เพราะจะติดคอ เข้าใจไหมคะ ว่าชีวิตประจำวันเป็นยังไงบ้าง เอ็นดู ค่อยๆกินค่ะ เวลากินห้ามพูดเพราะว่าตอนเช้าก็ไม่ได้ไปให้ดูชมวิวบรรยากาศท้องทุ่งหญ้าเลย เพราะว่า ตอนเช้าก็วันนี้มัวแต่ไปเลาะหาแต่กล้วยหาไม่ได้ หาไม่ได้จริงๆ คือกล้วยสุกอะแต่ไหนเลยวันนี้ก็ เลาะ ถ้าไปตลาดใหญ่ก็จะเป็นแบบว่ากล้วยที่เป็นสีเขียวอะค่ะ ที่ยังไม่สุกเทีย แต่ว่าฉันต้องการใช้วันนี้ ก็เลยพูด เพราะจะติดคอ เข้าใจไหมคะ อ่ะค่อยๆกิน โซดาต้องกัดด้วย ไม่เอาเหรอคะ กัดนิดนึง ไม่มีนะ ก็เลยบอกกล่าวเล่าสิบ วันนี้ก็ อยู่กับเด็กน้อยนะจ๊ะ ถ้าไปตลาดใหญ่ก็จะเป็นแบบว่ากล้วยที่เป็นสีเขียวอะค่ะ ที่ยังไม่สุกเทีย แต่ว่าฉันต้องการใช้วันนี้ ก็เลยค่ะ ขอบคุณมากมายเลยนะคะ Say bye bye Say bye bye Say bye bye.